อาจุมาสวัสดีค่ะ น้องเมย์ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ แต่งตัวเป็นสาวเกาหลี วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำเมนูที่ใครดูซีรีส์เกาหลีเนี่ย จะต้องรู้จักแน่นอนค่ะ เพราะมันเป็นต๊อกบกกีหนึบๆนุ่มๆนะคะเทชี่แกทำอะไรอยู่
ดู หนังโป๊มั้ง
ทุกคนทชี่กำลังดูซีรีส์เกาหลีอยู่นะคะ จะบอกว่าเรื่องเนี้ยนางเอกหล่อมาก อะไร เทชี่
ยัง
วันนี้เขาจะทำต๊อกบกกีมันชื่อว่าต๊อกบกกีปะต๊อกบงกิ
หนังมันโต๊ะโบกี
ต๊อกบกกี วันนี้ค่ะเขาจะทำต๊อกบกกียักษ์
ไปแล้ว วุ่นวายกูจะดูซีรีส์มึงทำอะไรกันของมึง
เริ่มแรกนะคะ เราจะมาทำแป้งต๊อกนุ่มๆหนึบๆกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะง่ายมากๆเลยก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า น้ำเปล่า แค่นี้เลยค่ะ เราก็จะได้แป้งต๊อกนุ่มๆแล้วต๊อกบกกี้ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวเนี่ยลงไปหนึ่งคัพ ก็เทลงไปเลย ต่อมานะคะ เราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าเนี่ยลงไปอีกหนึ่งค่ะ โป๊ะ จะใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยค่ะ
ใส่เกลืออะไรนะ
ชอบ
ให้ฉันมาแล้วก็ไม่ตอบฉันเอาฉันมาทำไม
ฉันกลัวแกสบายเกินไปนั่งกินอย่างเดียวอย่างน้อยแกต้องมานั่งเป็นเพื่อนฉัน
แล้วอะไรติดฟัน
อะไร อะไรหรอ
อุบาทจริงๆวันๆมันขี้ปากขี้ฟันไม่นั่งขี้ฟันมึงฟันเนี่ย
อ๋อข้าวเช้า
น่าเกลียดแล้วเคี้ยวกินกลืนอุบาท
และนี่นะคะคือน้ำเดือดๆของเราเมื่อกี้ไปใส่ไมโครเวฟมาเราจะใช้น้ำที่เดือดนะคะสามส่วนสี่คัพค่ะ ก็จะมาคลุกเคล้ามันเนี่ยให้เข้ากันค่ะ อะไรพี่
แกบอกให้คุกเข่า
คลุกเคล้า ทำไมคลุกแล้วมันไม่เหนียวมันร่วนอย่างเงี้ย คลุกแล้วมันร่วนนะคะแปลกเหมือนกันไม่ได้แบบมันไม่ร่วนวะขอเวลาไปศึกษาแป๊บ เขาไปศึกษามาแล้วนะคะ ปรากฏว่าเขาเนี่ยใส่อัตราส่วนผิดค่ะ ถ้าเราใช้อัตราส่วนที่ถูกต้องนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาจะเป็นแบบติดติดกันก้อนๆกันนะคะ อาจจะมีลุ่ยๆอยู่บ้างนะคะ เราก็ต้องนวดเขาไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะเป็นก้อนเดียวกัน พอเราปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้แป้งแบบนี้ค่ะ ซึ่งแป้งนะคะมันเหนียวมาก ทีนี้นะคะเราก็จะพักแป้งเนี่ยไว้ในโหลปึ๊กอีกสิบนาทีมาดูค่ะปิดไว้ห้ามโดนแสง ตอนนี้นะคะ แป้งตอกของเราเนี่ยก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่แล้วก็โปะลงไปเลย แล้วก็คลึงคลึงนวดนวดนะคะ
คือมันต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่หรอ ก็เหมือนตอนคลึงหัวนม
ทำบ่อยอะ แล้วก็นวดเลยค่ะ ทำให้มันกลมตามที่เราอยากได้นะคะ อุ้ยทำไมติดมือทำไมติดไปหมดเลยอะแป้งมันเหนียวนะคะถ้าเราไม่โรยแป้งเนี่ยมันจะเหนียวกว่าเดิมอีก ทำไมมันแบบให้มันติดมือไปหมดเลยไม่รู้ว่าทุกคน เนี่ยขอไปศึกษาแป๊บ เขาบอกว่าห้ามไปนวดมันซ้ำเว้ยพอเราได้ปุ๊บอะเราก็ทำให้มันจัดทรงเลย อืมเพราะว่าถ้าเราไปนวดมานะคะข้างในมันจะเหนียวมากแล้วก็จะติดมือค่ะ ว่าติดมือ ไม่โชว์ด้วยกันนวดมันให้เป็นทรงตะวกี้ได้เลยนะคะ เฮ้ยได้ว่ะ
มันต้องกินหรือมันโถ
<laughs> ตะวกี้ยักษ์เว้ย อันนี้นะคะเขาจะทำเป็นต๊อกบกกีอันเล็กค่ะ ดูอันนี้นะเว้ย ทัด
อืมตกใจอยู่นี่ก็เจองูหลามออกมาจากกางเกง
ทำอะไร
มันไม่ทำเป็นอันเล็กหรอ
ห้ามทัดทำอะไรเนี่ยไม่ต้องทำแล้ว
ทำเป็นอันเล็กไม่ใช่หรอ
ใช่มันไม่ใช่ทำอย่างนี้พอเราแบ่งเป็นปริมาณที่เท่ากันนะคะเราก็ตัดตรงกลางเลยค่ะ แล้วเราก็คลึงให้มันเล็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเส้นต๊อกบกกีของเราเนี่ยเป็นสีเส้นเท่าๆกันค่ะ <laughs> ไปไหน ต่อมานะคะเราก็จะหั่นให้เท่าๆกันค่ะ น่ากินมากและอันนี้นะคะคือแป้งต๊อกยักษ์แล้วก็อันนี้แป้งต๊อกไซส์ปกติค่ะซึ่งจะดูนะคะว่ามันแบบไซส์มันต่างกันมากๆเลยอะ คิดว่าอันนี้มันต้องหนึบมากๆแน่ๆตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเราก็จะเอาแป้งต๊อกของเราเนี่ยเอาไปต้มค่ะเริ่มจากอันไซส์ปกติก่อน ตอนนี้นะคะเราก็รอแป้งต๊อกของเราเนี่ยลอยขึ้นมาค่ะก็จะเสร็จเรียบร้อยเลยมันเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนี่ถ้ามันลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะก็แปลว่ามันสุกแล้วค่ะ
สุกอะไรวันนี้วันเสาร์จะสุกอะไรไอ้ยำเลอะ
ตอนนี้นะคะมันก็ลอยขึ้นมาหมดแล้วเว้ยเราก็จะตักมันนะคะเราก็เอาไปแช่ในถังน้ำแข็งค่ะ
วันนี้วันเสาร์
อะไรนี่ ต้องรีบใส่นะคะเพราะว่ามันจะติดกันค่ะตัวแป้งก้อนๆอ่ะทุกคนแล้วเราก็จะมาต้มตัวต๊อกยักษ์กันค่ะใส่ลงไปเลยใหญ่มาก หวังว่ามันจะสุกเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆอ่ะดูดิคือตอนนี้นะคะมันล้นมากเลยอ่ะมันเลยน้ำขึ้นมาอีกอ่ะซึ่งตัวนี้นะคะเราจะดูว่ามันลอยขึ้นมาคงไม่ได้เพราะว่ามันลอยแล้วอันนี้ก็ต้องดูที่ความใสเอาค่ะ ตอนนี้นะคะเขาว่าแป้งต๊อกยักษ์ของเราเนี่ยก็ได้ที่แล้วค่ะเพราะว่าเนื้อข้างนอกเนี่ยมันดูใสอ่ะน้องดูใสๆแล้วนะคะเอาลงลงไปในน้ำเย็นนะคะ รอเย็นค่ะ
นี่มันดึกแล้ว
<laughs> ทำจนดึกเลยทุกคนดิ้ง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 เสร็จแล้ว และนี่นะคะก็คือแป้งต๊อกธรรมดาค่ะมันมุ้งมิ้งน่ากินมากเลยแป้งต๊อกยักษ์ใหญ่มาก
ตอกไข่ไม่ยักษ์แต่ฉันหน้ายักษ์
แป้งต๊อกของเรานะคะแอบเหนียวอ่ะจะต้องเทน้ำมันลงไปนะคะเพราะไม่งั้นตอนหยิบขึ้นมาบอกเลยว่าพังมากใส่น้ำมันงาค่ะเอาไว้เคลือบมัน
แป้งต๊อกเขาใส่น้ำมันงาด้วยเหรอวะ
ใช่เพื่อไม่ให้มันติดมือนะคะ
ต๊อกบกกีนะเกเดเกชนะต๊อกบกกีต๊อกบกกี
นี่แป้งต๊อกของเราโคตรใหญ่
แต่ผมแกเนี่ยน้ำมันโชยเรียบร้อยครับบอกเลย
ต่อมานะคะเราก็จะเอาแป้งต๊อกของเราเนี่ยไปผัดค่ะให้มันแซ่บๆในส่วนของการทำผัดนะคะเขาจะยกเป็นหน้าที่ให้ oppa เลยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเหนื่อยแล้ว <laughs> กว่าจะทำทานไปไหน ทานมาผัดแล้วอุปกรณ์ทำซอสเต้าหู้กีของเรานะคะก็มีมีค่ะต้นหอม ซอยซอสค่ะ corn syrup ผงพริกเกาหลีโคชูจังเต้าหู้ค่ะทัชชี่แกจะทำไหม
อย่ามาถามฉันเพราะฉันมันเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วขั้นตอนที่หนึ่งผมจะใส่อันนี้เข้าไปสองช้อนหนึ่งสอง ขำเอียงอ่ะ
โคชูจังสามช้อน
ไหนก็จะหมดแล้วให้หมดเลยแล้วนะ
อันนี้มันก็จะเกินสูตรของเขานะ
ไม่เป็นไรหรอกใส่เยอะเพราะว่าอร่อย
เราใส่สี่ช้อนนะคะทุกคนใส่ corn syrup สามช้อนค่ะ
สามช้อน
soy sauce หนึ่งช้อนค่ะ
อืม
ดำเข้มแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลสองช้อนโอ้ยล้นเสร็จแล้วนะคะเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันค่ะ อือหือแดงมากนี่พอผสมแล้วเราก็จะได้ซอสแบบนี้ค่ะ เขาว่ากลิ่นได้เขาว่าเราทำมาถูกทางแล้วแหละ
แต่กินปลาแกไม่ได้
พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ซอสลงไปเลยค่ะ
คนไป
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่ามีความเผ็ดเนี่ยเข้าไปในคอแล้วน้ำมันแดงมากเลยนะคะเขาว่ามันต้องแซ่บมากๆเลยอะ
เนี่ยเรียกว่าต๊อกต๊อกแต่ถ้าเกิดโทรศัพท์จะเรียกว่าตูตู
ตูดตูดเนี่ยหรอ
ตูตู
มันเผ็ด
นะแกชิมแล้วเหรอมันเผ็ดอ่ะ
ไม่มันกลิ่นมันเผ็ดอ่ะ
อย่าไปดมมันสินั่งลง
ก็รอจนซอสของเราเนี่ยละลายหมดนะคะมันก็จะไม่มีก้อนแล้วก็แดงมากๆเลยต่อมานะคะเราก็จะใส่ตัวต๊อกของเราเนี่ยลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักแล้วก็เครื่องเคียงของเราค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือแป้งต๊อกยักษ์ของเราค่ะ ใส่แล้วมันจะล้นเปล่าวะ
เออน้ำจะซึมถึงเหรอ
ใส่นะ โอ้ใหญ่มาก
โอ้อืม
มันมันล้นมากอะตอนนี้คือแป้งต๊อกมันอยู่เหนือซอสแล้วอะไม่รู้มันจะเข้มข้นเหมือนอันเล็กไหมนะคะ
นั่น
เสร็จแล้วต๊อกบกกียักษ์ ยายเกี่ยว
คืออะไร
ตาเกี่ยวไง
โอ้กลิ่นหอม อืมกลิ่นแบบแสบตูดแน่นอน
แป้งนุ่มมากซอสเป็นไง
เผ็ด
แซ่บเขาบอกว่าซอสอร่อยมากเลยอะ
แต่ว่าใส่น้ำตาลน้อยไปถ้ามันมีความเผ็ดที่กำลังดีแหละแต่ว่าตอนเมื่อกี้ฉันกินที่เกาหลีอะรู้สึกมันมีความหวานมากกว่านี้หน่อย
อื
แต่ว่าตัวเนื้อนุ่มจริงหนึบเลย
ม ใช่
อืม
แล้วเรามาลองอันยักษ์กันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนี่อันยักษ์ก็ต้องกินกับช้อนยักษ์นะคะ โว้ ใหญ่มากหนึ่งสอง
อืม
นุ่มหนึบหนับมาก
อืมไอ้หนึบมากเหมือนกินซังโง่เลยอะ
คือทั้งหมดอ่ะมันหนึบหนับไปหมดเลยนะคะโดยส่วนตัวนะคะเขารู้สึกว่าชอบอันเล็กมากกว่าเพราะอันเล็กอ่ะแป้งอ่ะมันนุ่มแล้วมันชุ่มซอสกว่า
อืม ใช่
ซอสนี่คือเคลือบทั้งต๊อกบกกิของเราเลยอืม
ใช่ นี่ให้ดูนี่นี่นะครับทุกคนดูข้างในมันแบบมันสีมันเหมือนนางโง่ใสๆมันแบบขาวๆใสๆแบบน่ากินมากนะ
เนี่ย
เนี่ยดู
อื
มันดืดนะครับคือต๊อกบกกีครับมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมมองนะคือตอนเรากินอ่ะเราไม่ได้กินซอสเยอะเท่าไหร่ไงมันเลยมีความจืดอยู่ด้วยแต่เต้าหู้ที่เราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันดูดน้ำอยู่ในนั้นเลยแล้วมันกินปุ๊บมันชุ่มมาก
ม อืม อืมซอสอร่อยมากเลยอะ
อืม
อร่อยกว่าตอนไปซื้อกินอีกอะเพราะมันข้นมากๆเลยนะคะสูตรนี้จะบอกว่าสูตรนี้นะคะรสมากอยากให้ทุกคนได้ไปลองมากๆเลยค่ะวันนี้ให้กี่คะแนน
เอาไปแปดคะแนน
อ้าวหายไปไหนต่อ
อย่างที่บอกซอสอะความหวานมันหายไปมันมีแต่ความเผ็ดเยอะไปหน่อยพอใส่น้ำตาลวันนี้อีกสักช้อนหนึ่งน่ากำลังดีเลยแล้วก็ตัวเนื้อมันน้อยไปปกติกินต๊อกบกกีอะชอบกินแบบที่แบบมันมีเนื้อมาบ้างอะอย่างเต้าหู้เนี่ยถ้าเกิดมีเยอะๆจะอร่อยกว่านี้เยอะเลย
อืมแต่สำหรับเขานะคะเขารู้สึกว่าซอสอันนี้กำลังดีเลยไม่หวานไปเขารู้สึกว่าถ้าหวานกว่านี้น่าจะเลี่ยนแล้วค่ะเขารู้สึกว่าเขาชอบกินอะไรแซ่บๆมากกว่าแล้วก็ส่วนตัวต๊อกบกกีนะคะเขารู้สึกว่ามันขาดความหนึบไปนิดนึงอ่ะเขารู้สึกว่ามันนิ่มเกินไปหน่อยนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะต้องใส่แป้งข้าวเหนียวเยอะกว่าแป้งข้าวเจ้าอีกนิดนึงค่ะแต่โดยรวมนะคะบอกเลยว่าอร่อยอืม
ใช่โดยรวมคือการันตีนะว่าอร่อยกว่าหลายร้านที่เคยกิน
ขอบคุณครับ
ไปแล้ว
โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขามาทำเมนูอะไรอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราจะมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใครยินวันนี้อ้วนปะ
จะไปกินชาบูก่อน
<laughs> อะไรวะ